สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่าเลย ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนะนิจิคนนี้คนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรแล้วนั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่กับไอดีหลักของเรานะครับกับการเอาตัวเก่าๆตัวหนึ่งนะครับมารีวิวก็คือตัวฟิตนั่นเองนะครับผมนะหรือว่าเป็นซิลฟี่นะครับจากเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนั่นเองนะครับเนาะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะครบรอบหนึ่งปีแล้วนะครับสำหรับตัวนี้เนาะอ่ารูเดียสสองเนี่ยน่าจะมาในช่วงของเมษายนของปีที่แล้วนะครับแล้วก็ปีนี้ก็ครบรอบหนึ่งปีแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าฟิตเนี่ยนะครับหลังจากที่ตัวในเดือนนี้เนี่ยเซนคูมาเนี่ยใช่ไหมมีมีคนแบบเอาไปเปรียบเทียบกันเยอะว่าเฮ้ยเซนคูกับฟิตใครดีกว่ากันอะไรพวกนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวทางฝั่งของฟิตกันบ้างเพราะว่าทางฝั่งของเซนคูเนี่ยเราเรารีวิวไปแล้วแบบสองคลิปสามคลิปเลยนะครับทางฝั่งของฟิตมาลองดูกันบ้างว่าปัจจุบันฟิตจะเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมนะผมใส่เกียร์ให้ก็ค่อนข้างเต็มขาดแค่อัปเกรดธาตุเท่านั้นนะครับผมเนาะเรียกได้ว่าก็น่าจะใส่เกียร์ให้ให้สุดแล้วนะครับสำหรับตัวฟิตเนาะมีพลังโจมตีรวมโดยแน่นอนมีสกิลเบิลให้นะครับพวกหลบสกิลต้านสกิลพวกนี้คือใส่ให้แบบเต็มที่แล้วนั่นเองนะครับสกิลหนึ่งของฟิตครับเป็นสกิลผลักเป็นแนวหลังคล้ายๆกับตัวเซนคูเลยนะครับผมเนาะเป็นผลักทะลุไปนะครับผมเนาะ damage สามพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกสกิลหนึ่งเป็น buff วิ่งเร็วนะครับผมเพิ่มแรงโจมตีแล้วก็เพิ่มความเร็วการโจมตีด้วยนะครับผมเนาะซึ่งได้สกิลพัดทางฝั่งของไอตัวหมวกมาอีกนิดนึงนะครับทำให้วิ่งเร็วมากยิ่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวไปดูความแม่นยำสกิลดามง damage ล่าสุดกันดีกว่าว่าณตอนนี้นะครับฟิตเนี่ยเขา drop ไปถึงไหนแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะผมก็ไม่ได้เอาฟิตมาเล่นใน พี วี พี เนี่ยนานแล้วเหมือนกันเพราะว่าแบบนานแล้วอะตั้งแต่แบบ combo หยุดเวลาเนี่ยมันมันเริ่มแบบไม่ค่อยดีนะครับเรียกว่าไม่ค่อยดีก็ไม่ได้ตั้งแต่พวก combo ตัดแร่เพิ่มได้ หนึ่งพัน เนี่ยมันฮอตฮิตนะครับผมก็เริ่มแบบไม่ได้ใช้ฟิตแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะผมก็หันไปใช้ combo เดียวกันหมดเลยอืม อ่ะโอเคนะครับลองฟิตดูครับมาดูทั้งฝั่งของดามง damage การผลักว่าผลักไกลผลักลึกอะไรเงี้ยแค่ไหนนะครับนะอืม อ่าแรกก็สองร้อยนิดๆนะครับลดแร่สามจุดนะสำหรับตัวฟิต ศัตรูวิ่งมาหน่อย อ่าโอเคศัตรูวิ่งมาแล้วฟิตมา ไม่ออก skill ด้วย ขอดูระยะการผลักหน่อยว่าจะผลักไปได้ไกลแค่ไหนฟึบปึ๊บอ่าโอเคถือว่ายังไกลอยู่นะครับยังไกลอยู่แล้วก็ damage นี่คือน้อยนิดมากนะครับแต่ว่ายังไกลครับยังไกลอ่าเซนคูจะผลักไกลกว่าเนาะเซนคูจะสุดจอเลยแต่ว่าตัวฟิตเนี่ยก็จะกระเถิบมาข้างหน้าหน่อยนึงอ่ะโอเคถือว่าถ้าเป็นเรื่องของการผลักเนี่ยก็ตัวเซนคูก็จะอ่าได้ได้เปรียบนะก็คือดีกว่านั่นเองนะครับผมสำหรับพวกระยะการผลักมาดูความแม่นยำ skill ครับอ่าในด่านนี้เลยว่าแม่นยำ skill เป็นยังไงบ้างสำหรับตัวฟิตมาเดี๋ยวไปเล่น พี วี พี ดูด้วยนะครับว่าฟิตปัจจุบันฟิตเป็นยังไงบ้างเนาะโอ้เด็กแว้น <laughs> แต่บ้านผมตกเด็กแว้นเยอะๆมาแล้วมาแล้วมาแล้วปล่อยออกมาโจมตีมันจะมีจังหวะที่ผลักแบบเป็นฝูงเหมือนอ่าตัวเฮ้ยอันนี้ buff ไม่ออก skill ด้วยจะมีผลักเป็นฝูงเหมือนตัวเซนคูไหมปึ๊บอุ้ยก็เยอะอยู่นะโอ้เดี๋ยวจะป้อมป้อมป้อมโดนตีปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่ไอตัวนี้คือหลบหลบแบบหลบดีเกินปึ๊บอ่าโอเคกว่าจะโดนฟิตใช้ skill ปึ๊บ move move อ่ะ move รู้สึกว่าจะ move ได้อ่าแม่นน้อยกว่าตัวเซนคูอีกนะครับนะเซนคูเนี่ยมันจะมีจังหวะที่มันแบบทั้งแถบบ่อยนะครับแต่ว่าตัวทางฝั่งของตัวฟิตเนี่ยนะครับก็ทั้งแถบไม่ค่อยเห็นนะครับนะอันนี้คือความต่างกันเนาะนะครับคือจริงๆแล้วเราไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะก็ได้นะครับก็คือสรุปง่ายๆคือตัวฟิตเนี่ยมันอ่ามันมันมันอ่อนกว่าตัวเซนคูเยอะนะครับผมนะเนื่องจากว่าความเก่าด้วยแหละนะครับสำหรับตัวนี้เนาะมันเก่ามันปีนึงแล้วอะนะครับเซนคูมันออกมาใหม่กว่ามันก็จะเก่งกว่าอยู่แล้วเรื่องของดามง damage ครับตัวนี้ก็ damage ไม่มีอยู่แล้วฟิตเนี่ย damage นิดเดียวครับแต่เซนคู damage จะเยอะกว่ามากนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูใน พี วี พี ดูครับตอนนี้เป็นหมุนเวียนเอ่อธาตุน้ำนะครับผมนะก็จะทำให้ฟิตเนี่ยต้าน skill เยอะขึ้นแล้วก็จะยืนบวกได้นานขึ้นนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสามารถผลักใครได้แบบรัวๆบ้างไหมนั่นเองนะครับใน พี วี พี อ่ะมีขนนกอยู่ประมาณนี้อ่ะลองเล่นดูลองลองสังเกตกันดูครับว่าจังหวะที่ฟิตแบบผลักบึ๊บเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับแต่ระดับต้นต้นมาสามนี่คือก็ทีมค่อนข้างโหดนะคือทีมค่อนข้างค่อนข้างโหดมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฟิตตายหรือแบบไม่ได้ออก skill อะไรไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้แปลกครับเพราะว่าในลีกสูงขนาดเนี้ยตัวที่มันดีกว่าฟิตมันมีเยอะอยู่แล้วขอดูหน่อยซิอาทีมนี้น่าจะเล่นได้อยู่มีไลออสนะครับมีโอ้มีไทจิยามาโตะโหครบเลยมาลองเล่นดูครับดูดูซิว่าจะผลักใครได้หรือเปล่านะครับจะผลักดีกว่าเซนคูไหมบางตัวละครนะครับใน พี วี พี กับใน stage เนี่ยนะครับบางทีมันก็ต่างกันอะไรเงี้ยนะครับบางทีแล้วก็สังเกตได้ยากบางทีแล้วก็ทดสอบได้ยากเหมือนกันอ่ะเราปล่อย auto เลยฟิตผลักใครได้บ้างไหม ปิ้วอ๋ออันนี้ติดอมตะอยู่ไม่โดนใครทั้งนั้น ไลออสโดนฟิตผลักบ้างไหม ไม่มีใครโดนผลักเลย <laughs> อาจจะฟิตออกออกมายืนครับออกมายืนเอ่อฟิตยังเป็นตัวที่ยังเล่นได้อยู่นะในในทาง combo ยังเล่นได้อยู่ครับแล้วก็ skill ยังเป็นส่วนเสริมนะครับคล้ายๆกับเซนคูเลยก็คือเน้นใช้ความสามารถนะครับแล้วก็ skill เนี่ยเป็นส่วนเสริมเนาะ สำหรับตัวฟิตนะแต่สำหรับเซนคูเนี่ยเขาได้ทั้งความสามารถเลยแล้วก็ได้ทั้ง skill ด้วย นี่ชนะไปหนึ่ง อ่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้เห็นอะไรครับเพราะว่าศัตรูเนี่ย สายพลังเขาไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่มันก็เลยจะไม่ค่อยเห็น ทีมห้าตัวนี้ไม่อยากเล่นด้วยเลย โอ้โหสายพลังหนึ่ง สอง สาม สายพลังสามตัว โอเคน่าจะพอไหวอยู่มั้ง อ่ะบาวล็อกไม่มีอัปเกรดธาตุ โอ้แต่เขามีผักอะคืออย่าเห็นว่าแบบเอ้ยอัศวินเนี่ยตัวมันบางแล้วตัวมันไม่ค่อยเก่งคือจริงๆอะถ้าเราเคยแบบเจอเกียร์สุดกับเก้าดาวแม็กเก้าดาวแม็กเกียร์สุดเนี่ย บางคนนะถ้าถ้าเราแบบเคยเจออะไรเงี้ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันแบบ มันมันก็ยังโหดอยู่มากๆเหมือนกันเพราะมันยังผลักแม่นอยู่มากสำหรับตัวอัศวินแต่ว่ามันมาในตู้ฉลองครบรอบสิบเอ็ดปีแล้วนะครับมันก็อาจจะเหมือนมายากลหรือเปล่าก็คือจะโดน nerf หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันนะครับแล้วสำหรับใครที่ปั้นมาเล่น เอาฟิตวิ่งมา โอ้โหโดนอือหือ จังหวะแบบลง item เอาฟิตผลักยมทูตหน่อย ฟิตครับผลัก ผลักเบาช้าง ผลักใครบ้างไหม ผลัก summon อ่ะถ้าถ้าเราเห็นตัว summon ของยมทูตเนี่ยไปอยู่หน้าบ้านของฝั่งตรงข้ามเนี่ยแสดงว่าอ่าผลักโดน นะกินโทกิกินโทกิเป็นธาตุไฟนะก็ก็จะแพ้ฟิตอยู่ ธาตุเฉพาะธาตุนะ แต่ตอนนี้คือตัวที่แย่งซีนคือเอ่อมูลนักปั่น <laughs> มูลนักปั่นคือแย่งซีนหมดแล้วตอนนี้ฟิตไม่ได้ผลักแล้ว อ่ะจังหวะนี้ขอผลักกลับไปหน่อยสิ มีใครเริ่มเดินใหม่ไหมไม่มีอ่ะ ไม่มีเลยอ่ะไม่มีตัวที่โดนผลักแล้วแบบไปอยู่หน้าป้อมอีกรอบอะไรเงี้ยไม่มีเลยอ่ะไม่เห็นเลย ทั้งกินโทกิเองทั้งบาวช้างเองเนี่ยไม่มีใครโดนผลักเลยอ่ะโอ้โหฟิตนี่คือแบบ <laughs> อ่ะมันก็หนึ่งปีแล้วนะก็ก็ตามสภาพครับอือหือดูดิ ผลักใครไม่โดนเลยอ่ะ แย่เลยฟิตนี่คือตกที่นั่งลำบากแล้วนะ แล้วก็ไม่ไม่ไม่น่าจะเห็นละนะครับน่าน่าจะเห็นน้อยมากสำหรับตัวฟิตนะนะสำหรับตัวที่แบบเอามาแบบมาเล่นนะครับในทางฝั่งของ skill ผลักอะไรพวกเนี้ยแล้วเขาน่าจะใช้เป็นเลมกันมากกว่านะครับแล้วก็น่าจะเป็นซินคูแหละนะครับนี่ซินคูก็ยังมีอยู่เนาะ แต่ทางฝั่งของฟิต ผมก็ไม่ได้เห็นนานแล้วนะฟิตในในลีกที่ที่ผมอยู่เนี่ยในลีกเอ่อมาร์ทสองมาร์ทสามเพชรหนึ่งพวกเนี้ยฟิตก็ไม่ได้เห็นนานแล้วเอ้ย นี่ไงเออมีคนเอามาเล่นแล้วนะครับก็ไม่ได้เห็นนานแล้วเพราะว่าตัวมันเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะจริงๆตัวมันมีแค่ combo อย่างเดียวแล้วก็ skill มันผลักมันไม่ค่อยแม่นแล้ว นี่ผมใส่ skill เบิ้ลด้วยนะโดนแน่นอนผมก็ใส่ลดแร่สามจุดผมก็ใส่นี่คือใส่ให้แบบสุดเลย <laughs> คือมันเหลือแค่แบบแม่นยำธาตุกับอัปเกรดธาตุเท่านั้นสำหรับฟิตที่แบบยังไม่ได้ใส่ อ่า โอ้โหสล็อตเก้าดาว max น่ากลัวมาก อือหืออ่ะสายพลังเขาสามตัวลองดูหน่อยสิ จะสู้ได้ไหม แต่ที่แน่ๆคือหมูนักปั่นแย่งซีนหมดเมื่อกี้ ยังยกดีอยู่ครับหมูนักปั่นเนาะ อัพผักบาวช้างหน่อยสิ ไม่ผลักด้วยเอาฟิตไม่ยอมผลักด้วยอ่ะทีนี้ บัฟบัฟบัฟอ่ะอย่างน้อยบัฟวิ่งเร็วหน่อย แม้แต่ตัว summon มันยังผลักไม่ได้เลยอะฟิต ใช้เทมไปเต็มที่ครับ โหแล้วดูฝั่งตรงข้าม อือหือ ช้างนี่คือแบบ แบก <laughs> มันผลักใครไม่ได้ทุกคน ทุกคนมันผลักใครไม่ได้เลยโอ้แพ้ยับเลยนะครับเรียกได้ว่าแบบยับ <sighs> ไอ้ฟิต ตัวละครมันน่ารักนะฟิตอะคือในเรื่องมันก็น่ารักพอแบบมาอยู่ในเกมจริงๆมันก็น่ารักแหละนะครับพอเอามาเล่นนี่คือแบบง่อยเลย อ่ะปีหนึ่งนะครับ ก็ต่างไปเยอะนะครับแต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดตอนที่ฟิตมาแรกๆนี่คือก็ดีนะในเดือนแรกๆที่มันมาเนี่ยเรียกได้ว่าแบบเฮ้ยมันมัน top เหมือนกันสำหรับตัวฟิตนะแล้วยิ่งตอนนั้นเนี่ย combo พวก หยุดเวลาเนี่ยมันยังตึงอยู่มากนะครับตอนนั้นตัวฟิตก็เลยแบบนิยมกันมากนะครับแล้วพอแบบข้ามเดือนไปไม่กี่เดือนครับก็ตามสภาพก็คือหลุดทีมกันไปเยอะ เนาะ อ่ะแต่ไม่รู้ว่าเซนคูเนี่ยจะจะเหมือนกันไหม มาในรอบเมษาเหมือนกันด้วยนะครับเซนคูแล้วก็ skill คล้ายๆกันด้วย skill คล้ายๆฟิตเลย ต้องมารอดูกันว่าพอข้ามเดือนไปนะครับทางฝั่งของโคโลโบนี้อ่าตัว Doctor Stone เนี่ยจะไปได้นานแค่ไหนนะก็ ก็ขอให้มันไปได้นานแล้วกันเพราะว่าคนที่เขาปั้นไปแล้วเนี่ยก็มีเยอะเก้าดาวไปแล้วเก้าดาว max ไปแล้วเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนะนะครับ ตอนนี้คือทางฝั่งของเซนคูก็อยู่ในในเกณฑ์ที่เก่งนะครับไม่ได้โกงไม่ได้แบกอะไรมากแต่ว่าอยู่อยู่แบบในเกณฑ์ที่เก่งนะครับ คือถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไปก็ดีนะครับเขาจะได้ใช้กันแบบนานๆหน่อยบางคนเนี่ยเปิดไม่ค่อยได้นะครับผมเนาะพอพอมาได้ปั๊บก็ได้ตัวกากอีกก็เลยแบบน้อยใจอะไรอย่างนี้นะครับนะ โอ้โหเรียบร้อยแพ้ยับเลย ก็ไม่รู้จะพูดอะไรสำหรับฟิตนะครับ ก็ตามสภาพครับ หนึ่ง ปีแล้วสำหรับฟิตก็ตามนี้นะครับ คือถ้าในเป็นในลีกแบบระดับผมที่เป็นแบบมาร์สามมาร์สองพวกนี้ก็อาจจะแบบโหดเกินไปหรือเปล่านะครับเนาะแล้วอาจจะบูลลี่มันมันเยอะเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าลีกล่างๆเนี่ยก็อาจจะยังเล่นได้อยู่นะครับผมนะ แต่ว่าในลีกแบบระดับเนี้ยระดับตึงๆตึงมือหน่อยแม็กเยอะๆเนี่ยก็คือแบบทำอะไรไม่ค่อยได้ละสำหรับตัวฟิตนี่เราใส่เกียร์ดีขนาดนี้นี่ก็ยังแบบเออก็ยังออกออกอาการผลักไม่ค่อยโดนนะครับ ยืนก็ไม่ค่อยได้แบบนี้เนี่ยก็สรุปแค่นี้ครับก็คือตัวฟิตเนี่ยก็คือด้อยคือแบบไม่เก่งเท่าตัวเซนคูเซนคูจะเก่งกว่าเยอะนะครับผมนะสำหรับตัวฟิตนะครับ ก็ไว้แค่นี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะจะเป็นคลิปหน้าจากคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย